โยธินทองเนื้อแข็งนะครับอดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเขตพื้นที่อำเภอกระแสสินธุ์ครับ ว่า ผู้ผู้สมัครนะครับผู้สมัคร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเขตอำเภอกระแสสินธุ์สมัยที่สองนี้ครับ
ครับเอ่อสจโยธินครับเอ่ออยากจะให้ขยายคำว่า สืบ สานเจตนารมณ์พ่อ มันมีความหมายว่าอย่างไร
อ๋อสโลแกนส่วนตัวของผมนะครับก็สืบเจตนารมณ์พ่อสานต่อพัฒนากระแสสินธุ์โยธินทองเนื้อแข็งนะครับ ก็ เอ่อ ตรงไปตรงมานะครับผมเองไม่ชอบการเมืองนะครับทีนี้เอ่อเหมือนกับ ที่มาเล่นการเมืองก็ รับปากคุณพ่อไว้นะครับรับปากคุณพ่อไว้ผมไม่ลงรายละเอียดนะว่า ผมรับปากพ่อช่วงไหนอย่างไรเพราะว่าเคยปราศัยไปแล้วเพียงแต่ว่าเหตุผลหลักก็คือ ต้องการสืบเจตนารมณ์ของพ่อนะครับท่านสจเปรมนะครับแล้วก็ อะไรที่พ่อทำดีมาแล้วผมก็อยากจะสานต่อนะครับแต่อะไรที่ผมสามารถที่จะขับเคลื่อนหรือว่าต่อยอดได้เพื่อพี่น้องชาวอำเภอกระแสสินธุ์หรือเพื่อจังหวัดสงขลาของเราผมก็ยินดีนะครับ เพื่อเป็นการเชื่อมระหว่างพ่อกับผมและกับอำเภอกระแสสินธุ์ครับ สืบเจตนารมณ์พ่อสานต่อพัฒนากระแสสินธุ์โดยโยธินทองเนื้อแข็ง ครับหลายคนก็มีมีเติมให้ผมนะครับ มีพี่คนหนึ่งเนี่ยซึ่งผมรักมากนะครับผมขออนุญาตไม่ไม่เอ่ยนาม ท่านไปเติมว่า สืบเจตนารมณ์พ่อสานต่อพัฒนากระแสสินธุ์โยธินทองเนื้อแข็ง ลูกไม้ใต้ต้นที่งดงามของสจเปรม เพื่อ คนกระแสสินธุ์ ผมรู้สึกซึ้งกับคำพูดนี้มากนะเพราะว่ามันเป็นมันโดนใจผมแต่ว่าผมไม่สามารถเลือกคำที่สละสลวยได้แบบนี้นะครับแต่ว่าเป็นพี่ที่นับถือนะครับ
แล้วหลังจากที่ว่าเข้ามาเล่นการเมืองแล้วเนี่ยได้สัมผัสการเมืองแล้วเนี่ยได้สื่อสารเจตนารมณ์พ่อเอาไว้อย่าง
ครับก็ ต้องขอบคุณพี่น้องชาวอำเภอกระแสสินธุ์เนาะเมื่อสี่ปีที่แล้ว พี่น้องก็ให้ความไว้วางใจแล้วก็เลือก ผมอย่างท่วมท้นนะครับก็เป็นกำลังใจหนึ่งเนาะให้กับผมและก็ให้กับครอบครัวทีนี้หลังจากผมเข้าไปทำงานเนี่ย ก็ตามสโลแกนเลยนะครับอะไรที่พ่อทำดีอยู่แล้วโครงการดีๆอย่างเช่นสมโภชสมเด็จเจ้าเกาะใหญ่สมโภชบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือ หลาย โครงโครงสร้างพื้นฐานหลายหลายหลายโครงการผมก็ดำเนินการต่อนะครับ ถือว่าทำอย่างเต็มที่ แต่ว่าด้วยที่ โครงการไหนที่เป็นโครงการที่ผมจะต้องเริ่มเองผมก็เริ่มขับเคลื่อนนะครับขับเคลื่อนอย่างเช่น โครงการใหม่ๆที่ ที่ได้ร่วมกับ เพื่อนสจ สมัยที่แล้วนะครับก็อย่างเช่น สนามกีฬามาตรฐานการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับถือว่าเป็นสนามกีฬาประจำอำเภอกระแสสินธุ์ ซึ่งผมถือว่าเป็นความภาคภูมิใจที่มอบให้กับพี่น้องชาวอำเภอกระแสสินธุ์นะครับตอนนั้นคุยกันว่ามูลค่างานมันสูงมันตั้งสามสิบกว่าล้านนะครับซึ่งถ้าผมเลือกโครงการนี้ผมอาจจะต้อง ทิ้งโครงการอื่นไปก่อนนะครับเพราะว่างบประมาณมัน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 เยอะแต่เราก็มีความมุ่งมั่นร่วมกับทาง เอ่อ เอ่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของอำเภอกระแสสินธุ์นะครับร่วมกันผลักดัน หลายภาคส่วนช่วยกันเพราะว่าตอนแรกก็บอกว่าสนามกีฬาเนี่ย ขนาดไม่ได้นะครับขนาดมันไม่ได้มาแล้วจะมีปัญหาเรื่องพื้นที่แต่ว่าผมได้ประสานทาง พื้นที่เนี่ยก็ปรากฏว่าผลักดันจนทุกอย่างเรียบร้อยนะครับแล้วปัจจุบันก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เป็นเป็นหน้าเป็นตาให้กับพี่น้องชาวอำเภอกระแสสินธุ์เป็นการส่งเสริม การกีฬาของอำเภอเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายของพี่น้องอำเภอกระแสสินธุ์ครับ
ในส่วนของการท่องเที่ยวเนี่ยกุ้งก้ามกรามกระแส ตอนนี้ก็เป็นที่รู้จักกัน
ครับ
อย่างแพร่หลายตรงนี้ประสบความสำเร็จ
ครับอันนี้ผมก็ต้องขอบคุณไปยังท่านนายกไพเจนมากสุวรรณแล้วก็ทีมบริหารแล้วก็ข้าราชการอบจสงขลาในสมัยที่ผ่านมาเนาะทุกคนก็ช่วยกันผลักดันผมเองก็ด้วยด้วยท่านไพเจนเองก็ถามว่าเออมันมีโครงการไหนบ้างที่ โยธินอยากจะทำเหมือนกับ เป็นการต่อยอดนะครับผมก็มองว่าเออการส่งเสริมเศรษฐกิจภายในอำเภอกระแสสินธุ์เราเนี่ย เราต้องเอาของดีที่มีอยู่ในอำเภอกระแสสินธุ์ก็ถือว่ากุ้งก้ามกรามก็ถือว่าเป็น เป็นเอ่อ ของขึ้นชื่อของอำเภอนะครับผมก็เลย ปรึกษากันนะครับประชุมกัน ในหัวหน้าส่วนหรือแม้แต่วัดโรงเรียนต่างๆนะก็ประชุมกันหมดก็เราเล็งเห็นว่าอยากจัดงานนี้ขึ้นมาก็คืองานของดีอำเภอกระแสสินธุ์นะเราตั้งชื่อว่า ท่องเที่ยวกระแสสินธุ์กินกุ้งก้ามกรามและของดีอำเภอกระแสสินธุ์ครั้งที่หนึ่ง แล้วก็ครั้งที่สองครั้งที่สามจัดมาเนาะสามปี ก็ปรากฏว่าได้รับการตอบรับที่ดีมากจากนักท่องเที่ยว แล้วก็ เป็นการประชาสัมพันธ์อำเภอกระแสสินธุ์ให้เป็นที่รู้จักนะครับกับบุคคลภายนอกและที่สำคัญที่สุดที่ผมภูมิใจมากๆก็คือการมีส่วนร่วมของพี่น้องชาวอำเภอกระแสสินธุ์ ก็เหมือนกับทุกคนเห็นความตั้งใจของผมที่ได้ได้ร่วม ผลักดันเรื่องงบประมาณมาพี่น้องชาวอำเภอกระแสสินธุ์ก็ร่วมเป็นเจ้าภาพ ทุกภาคส่วนเลยนะครับทุกภาคส่วนช่วยกันผมรู้สึกว่าผมไม่เหนื่อยนะครับในขณะที่ งานก็ใหญ่แล้วเป็นงานที่แบบ เพิ่งเพิ่งเป็นการขับเคลื่อนของผมแรกๆนะครับอำเภอก็ก็รู้สึกได้ว่า เอ่อพอทุกคนให้ให้ความร่วมไม้ร่วมมือเราก็มีมีความรู้สึกเอ่อมีกำลังใจที่จะขับเคลื่อนต่อนะครับก็หลายคนก็ถามเหมือนกันว่าเอ๊ะสจหมดวาระไปแล้วแล้วแล้วครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าครั้งต่อไปจะมีไหมผมก็เอ่อตอบไปแล้วว่าก่อนผมหมดวาระผมเข้าไว้ให้แล้วนะครับเข้าไว้ให้แล้ว แล้วก็ เอ่อจะได้ต่อไปนะครับ ครับ
ก็คือ หากมองไว้ข้างหน้าเนี่ย ท่านอยากให้กระแสสินเป็นยังไง
คือจริงๆแล้วเมื่อเมื่อวานนะครับท่านสุพิษพิทักษ์ธรรมท่านก็ลงมาในพื้นที่มาเดินหาเสียงมารณรงค์ ก็ท่านก็คุยกับผมว่าโยธินมีโครงการไหนบ้างที่อยากจะขับเคลื่อนต่อผมก็บอกว่าเนี่ยโดยเฉพาะ ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะผมอาจจะพูดพูดพูดข้ามไปเมื่อกี้ก็มีหนึ่งอำเภอหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวนะครับเราผลักดันบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดแหลมหมอท่อเนี่ย ได้งบประมาณมาสิบเก้าล้านนะครับแต่ว่าอาจจะทำเป็นช่วงๆนะครับอาจจะทำเป็นเฟสเฟสก็ตอนนี้ก็ขับเคลื่อนต่อแล้วก็ยังคงทำต่อไปแล้วก็ขอมามาเพิ่มแต่ว่าที่คุยกับท่านสุพิษก็คือเรื่องของ เอ่อการจัดงานกินกุ้งนี่แหละของเรียนอำเภอกระแสสินธุ์แกบอกว่า จัดเจ็ดวันเลยเพราะแต่ก่อนเราจัดแค่สองวัน เอ่อนักท่องเที่ยวอาจจะยัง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 ไม่ทันจะมาเลยเนาะหมดมาแต่แล้วแกบอกว่าจัดเจ็ดวันเลยจัดใหญ่เลยเอาใหญ่เลยผมดูแล้วก็ก็ก็เป็นเป็นเป็นสิ่งหนึ่งเนาะที่แบบเราเรียกว่าก้าวกระโดดหน่อยนะครับจากงบประมาณเท่านี้อาจจะงบประมาณสูงขึ้นหน่อยจากจัดสองวันก็เป็นเจ็ดวันเอ่อพ่อค้าแม่ขายเขาก็ได้มามามาขายของได้ ได้พอได้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในในอำเภอครับ
ความมั่นใจในการ เลือกที่จะลงกับทีมผู้บริหารสุพิษพิทักษ์ธรรม
ครับก็หลายคนก็ถามนะครับว่าทำไมผมถึงเลือกท่านสุพิษพิทักษ์ธรรมหรืออยู่ทีมสงขลาพลังใหม่นะครับผมมอง จริงๆก็หลายเหตุผลนะครับแต่ว่าสรุป เหตุผลหลักๆสักสามเหตุผลนะครับก็คือหนึ่ง ผมมองว่าท่านสุพิษพิทักษ์ธรรมมีความตั้งใจสูงนะครับมีความตั้งใจ ที่จะขับเคลื่อนหรือว่าพัฒนาสงขลานะครับ สองเนี่ยผมมองท่านมีความพร้อม ความพร้อมในหลายๆมิติเลยนะครับ ส่วนข้อที่สามก็คือเห็นผลงานท่านแล้วนะครับท่านได้ได้ทำโครงการใหญ่ๆ ที่เป็นหน้าเป็นตาให้กับพี่น้องชาวสงขลาแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของพวกเรา ก็มองว่าสามเหตุผลเนี่ยอาจจะเป็นตัว ตัดสินใจที่ให้อยู่กับท่านนะครับ
อยากจะฝากอะไรถึงคนกระแสสินบ้าง
ครับก็ จากการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งนะครับที่สมัยที่สองก็ ขอบคุณรอยยิ้มขอบคุณกำลังใจที่พี่น้องให้ผมเนาะก็แค่ผมบอกว่า สืบเจตนารมณ์พ่อสานต่อพัฒนากระแสสินพอพูดถึงพ่อเนี่ยทุกคนก็ให้ผมครึ่งนึงแล้วผมถือว่าผมเป็นกำลังใจเนาะแล้วสิ่งที่ผมทำมาทั้งหมดสี่ปีทุกคนก็ ก็เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็มีส่วนร่วมอย่างที่บอกนะครับต้องขอบคุณพี่น้องชาวอำเภอกระแสสินมากๆเพราะว่าเหมือนกับอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับผม ตลอดนะครับแล้วการ รณรงค์หาเสียงครั้งนี้ก็เช่นกันผมลงไปเนี่ยเหมือนกับได้รับการตอบรับที่ที่ดีมากนะครับรอยยิ้มกำลังใจเป็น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 พลังให้ผมครับผม
สุดท้ายเชิญชวนพี่น้องประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ในวันที่
ครับก็ ก็ในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่จะถึงนี้นะครับ ผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนทั้งทั้งจังหวัดสงขลาทั้งประเทศเนาะก็เลือกพร้อมๆกันนะครับให้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเอ่อเลือกคนที่ตัวเองคิดว่า เอ่อจะมาทำหน้าที่แทนตัวเองนะครับทั้งสจนะครับแล้วก็นายกอบจ กันเยอะๆนะครับส่วนอำเภอกระแสสินธุ์ก็ ก็ฝากโยธินทองเนื้อแข็งนะครับเบอร์สามแล้วก็ฝากนายก สุพิษพิทักษ์ธรรมนะครับ เบอร์ห้านะครับแล้วก็ฝากไปถึง ให้เป็นกำลังใจหรือว่า ขอคะแนนให้กับ ทีมสงขลาพลังใหม่ ยกทีมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ